เรียนรู้วิธีการสร้างความรวยจากจูเลียสซีซาร์สุดยอดจักรพรรดิแห่งโรม คุณอยากรู้ไหมว่าจูเลียสซีซาร์ผู้นำแห่งโรมโบราณ ใช้กลยุทธ์อะไรในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับอาณาจักร และคุณเองเนี่ยจะนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้อย่างไร ฟังดีๆนะครับ หนึ่ง ซีซ่าเนี่ยก็สร้างถนนนะสร้างสะพานเพื่อเชื่อมต่อทุกที่ให้เข้าถึงได้ง่าย เขารู้ดีว่าการเชื่อมต่อที่ดีเนี่ยทำให้การค้าขายและเศรษฐกิจเติบโต คุณเองก็เช่นกันครับ ลองถามตัวเองว่าตอนนี้คุณเชื่อมต่อกับคนที่ใช่หรือยัง อาจเริ่มจากสร้างเครือข่ายนะฮะในงานที่คุณถนัด สอง นะฮะซีซ่าเนี่ยเขาแจกที่ดินให้กับเหล่าทหารนักรบนะฮะพวกทหารนี่ก็ไปสร้างผลผลิตนะฮะให้กับเศรษฐกิจของโรมเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้น คือพูดง่ายๆเขาเปลี่ยนทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดมูลค่า แล้วคุณล่ะครับ ทรัพยากรของคุณคืออะไร อาจจะเป็นทักษะเป็นงานฝีมือหรือว่าความรู้ที่คุณมีอยู่ ลองใช้สิ่งพวกนี้นะครับ สร้างมูลค่าให้กับตัวเอง สาม นะฮะซีซ่าเนี่ยเขาขยายตลาดนะฮะเขาพิชิตดินแดนใหม่ๆเพื่อเพิ่มโอกาสการค้า เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่โรมนะฮะแต่เปิดตลาดไปทั่วโลกเลยนะฮะคุณเองก็อย่าจำกัดตัวเองนะฮะลองมองหาโอกาสใหม่ๆเช่นขายออนไลน์หรือหาโอกาสในต่างประเทศ สี่ ครับซีซ่าเนี่ยเขาเริ่มต้นจากหนี้นะฮะแต่เขารู้จักการเจรจาแล้วก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนหนี้ให้เป็นทุนนะฮะแม้นเขาจะมีปัญหาใหญ่พวกนั้นเขาก็ใช้ทักษะการเจรจาและหาพันธมิตรมาช่วยแก้นะครับคุณเองก็เหมือนกันนะฮะลองหาเพื่อนนะหรือว่าคู่ค้าดีๆเนี่ยมาช่วยเหลือมาเกื้อกูลเรานะครับที่จะช่วยให้คุณผ่านปัญหาและอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ครับซีซ่าเนี่ยสอนให้เราเนี่ยให้คิดให้ไกลนะฮะแล้วก็ลงมือทำครับและหาวิธีใช้สิ่งที่เรามีให้คุ้มค่าที่สุดคุณเองก็ทำได้นะฮะลองเริ่มต้นนะครับจากสิ่งเล็กๆที่คุณมีในวันนี้